อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงอู้จ๋าในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือนะครับ โอ้ วันนี้อากาศสดชื่นขนาดครับ ผมออกมาอยู่ตี้ด้านหน้าของสำนักงานเทศบาลตำบลสันกำแพงครับ เยียะหยังเถิงมาตี้นี่ หลายๆ คนถามเนาะ ยังบ่อยู่ในห้องส่งปู๊นง่ายดีนะ ตี้มาตี้นี่เนี่ย ก็ย้อนว่าตี้อำเภอสันกำแพงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เปิ้นได้ฮับก๋านประกาศว่าอำเภอสันกำแพงเป๋นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอแห่งแรกของประเทศ บ่ธรรมดานะครับ เฮาก็เลยมานั่งอู้นั่งจ๋ากั๋นตั๊ดนี่แหละครับ เพื่อตี้จะสอบถามว่าเปิ้นเยียะจาใดพ่อง ถึงได้เป๋นพื้นที่ปลอดโรคแห่งแรกของประเทศนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะสวัสดีผู้ร่วมรายการตี้จะมาอู้จ๋ากั๋นในวันนี้กั๋นก่อน เริ่มจากฝั่งปู๊นนะครับ เจ้าของพื้นที่ครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันกำแพง ว่าที่ร้อยตรีปัญญา อุ่นประดิษฐ์นะครับ แหมท่านนึ่งนะครับ เปิ้นเป๋นอดีตปศุสัตว์อำเภอสันกำแพง อยู่ตั๊ดนี่มาเป๋น 10 กว่าปี๋ เป๋น 20 ปี๋แล้วด้วยซ้ำนะครับ ขับเคลื่อนมาตั้งเมินแล้วนะครับ ขาดเปิ้นก็บ่ได้ เพราะเปิ้นจะฮู้ข้อมูลตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนาะ ต้องขอแนะนำนะครับ คุณสุรชัย พรหมมา อดีตปศุสัตว์อำเภอสันกำแพง และท่านที่อยู่ข้างผมนี่นะครับ ฮักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอสันกำแพงนะครับ คุณสุดเขต เชิญธงชัย สวัสดีตึงสามท่านนะครับ สวัสดีครับ โอ้ สันกำแพงเนี่ยเปิ้นตึงม่วนเนาะท่านนายกเนาะ ครับ ดูนี่บรรยากาศดี อากาศก็ดีตวย ครับ แต่ว่าแหมเรื่องตี้เฮาจะมาอู้จ๋ากั๋นตี้คล้ายๆ ว่าเฮาลดความสำคัญบ่ได้เลยนะ ต้องทำต่อ นั่นก็คือก๋านตี้จะหื้อพื้นที่ของเฮานั้นเป๋นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้านะครับเนาะ หรือว่าหมาว้อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เฮาตึงฮ้องหมาว้อเนี่ยนะ คนเมืองนั่นนะครับ โอ้ กั๋วใบ้กั๋วบอดต๋อนเป๋นละอ่อนนะครับ กั๋วหมาว้อนะ <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ท้าความไปสักหน้อยลอว่าสันกำแพงของเฮาเนี่ย เฮาขับเคลื่อนเรื่องนี้มาเมินสักมอกใดแล้วครับ ตี้จะป้องกั๋นโรคหมาว้อเนี่ยครับ ท่านอดีตปศุสัตว์ครับ
ครับ ตั้งแต่ปี๋ 55 ครับ ซึ่งต๋อนนั้นกรมปศุสัตว์ได้หื้อตังปศุสัตว์อำเภอนะครับ ได้มาทำบันทึกข้อตกลงกับท้องถิ่นทุกแห่ง เฮาเริ่มทำมาแล้วก็ได้มีก๋านทำอย่างเข้มข้นนะฮะ ครับ ทุกท้องถิ่นจ้วยกั๋น ได้รับความกรุณาจากท่านนายกเทศมนตรี นายก อบต. ที่ได้กรุณาทำงานนี้ให้สำเร็จนะครับ มาทุกๆ ปี๋ ผลงานอันนั้นนะครับ จึงเป๋นจุดตี้ตางจังหวัดเปิ้นได้คัดเลือกสันกำแพงเฮามาเป๋นเรื่องตี้ว่ามามีก๋านประเมิน ตรวจประเมินต๋ามแผนของ ก๋านสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในปี๋ 64
ครับ
ซึ่งเฮาบ่ได้ประเมินปี๋ 64 นะครับ เฮาประเมินย้อนหลัง 2 ปี๋
ครับ
คือปี๋ 62 63 เพราะฉะนั้นก็เป๋นข้อมูลตี้ทำจริงนะครับบ่สามารถจะเพิ่มเติมเสริมแต่งได้เลยนะฮะ
ครับ
กระบวนการขั้นตอนก็คือมีก๋านประเมินเนาะฮะ มีทั้งหมดถึงหกข้อใหญ่ หกหัวข้อใหญ่ แล้วก็ 26 หัวข้อย่อยนะครับ หัวข้อใหญ่ตี้สำคัญหกเรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับก๋านสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในคนนะครับ
ครับ
คนจะต้องบ่มีก๋านป่วยก๋านต๋าย
ต้องบ่มีเลยในพื้นที่
ย้อนหลัง 2 ปี๋นะครับ ครับ แต่เฮานักกว่า 20 ปี๋ตี้ว่านะครับ มีมาเมินละ
ครับ
ข้อตี้สองคือสถานการณ์โรคในสัตว์ครับ บ่ต้องบ่มีสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้า ย้อนหลัง 2 ปี๋เหมือนกั๋นนะครับ อันตี้สามคือเกี่ยวกับเรื่องก๋านบันทึกข้อมูลนะครับตามตี้ท่านนายกได้นำเรียนไปว่า
ครับ
มีก๋านสำรวจสัตว์เนาะ มีก๋านบันทึกข้อมูลลงในระบบ Rabies One Data ของกรมปศุสัตว์ตี้เฮาได้ทำมาเนี่ยนะครับ โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนได้ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็มีก๋านบันทึกข้อมูล แล้วเอาข้อมูลนั้นมาเป๋นข้อมูลพื้นฐาน
ครับ
ในก๋านเตรียมก๋านเรื่องก๋านจัดซื้อวัคซีนแต่ละปี๋ครับ ข้อมูลตี้สี่คือเรื่องเกี่ยวกับก๋านฉีดวัคซีนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลตี้เฮาได้มาจากก๋านสำรวจเนี่ย ก็จะไม่มีก๋านจัดซื้อวัคซีน อย่างน้อยก็หื้อได้ 80% แต่นี่ทำผมว่าเป๋น 100% ไปแล้วนะครับ โอ้ ได้นักครับ
ครับ
ข้อตี้ห้าก็คือเรื่องก๋านควบคุมประชากรสุนัขครับ
ครับ
เฮาจะต้องมีก๋านควบคุมประชากรสุนัข โดยเฉพาะสุนัขจรจัด บ่หื้อมันเพ่นพ่าน บ่หื้อมันไปขบปี้น้องนักท่องเที่ยวตี้มาแอ่วบ้านเฮานะครับ ซึ่งบ้านเฮาเป๋นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
ก็จะบ่หื้อมีเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็มีมาตรการในเรื่องก๋านผ่าตัดทำหมันเนาะ จะมีตางเทศบาล ตางองค์กร ตางเอกชน ตางมูลนิธิเข้ามาร่วม ดีขนาดครับตรงนี้ครับได้มาช่วยกั๋นเนาะ
ครับ โอ้ จ้า ดีนะครับ
อันต่อไปคือเกี่ยวกับเรื่องก๋านเนี่ยจะใดเนาะ คือมีความยั่งยืนในพื้นที่เนี่ยสำคัญครับ
ครับ
ข้อนี้ก็คือว่าถ้าสันก๋ำแปงได้ฮับก๋านตรวจประเมินเป๋นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในปี๋ 64 แล้วเนี่ย จะเยียะใดหื้อเกิดความยั่งยืนเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป๋นหัวข้อนึ่งตี้มีก๋านประเมิน
ครับ
ในข้อนี้คือเกี่ยวกับเรื่องความฮู้ประชาชนฮู้นักขนาดไหนเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืนว่า ถ้าต่อไปเนี่ยจะก้าวต่อไปอย่างใดพ่อง ฮักษาสถานภาพ คือต้องเอาหกข้อตี้อู้มานี่แหละครับ มาเป๋นตั๋วประเมิน แล้วก็มีเป๋นตั๋วตั้งว่าเฮาทำหื้อครบหกข้อในทุกปี๋
ครับ
ก็จะสามารถเนี่ยหื้อโครงก๋านนี้มีความยั่งยืนได้ครับ
ครับ นี่แหละครับตี้ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ ตางสำนักงานควบคุมโรคตี้ 1 เนี่ยนะครับ เปิ้นก็มีก๋านมอบรางวัลหื้อตางอำเภอสันก๋ำแปงนะครับ ภาพรวมทั้งอำเภอตวย แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอนี้ตวย โอ้ นะครับ ถือว่าเข้มแข็งเน่อ วันนี้นะครับ เจ้าของพื้นที่ตี้เฮามานั่งนี่เนาะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันก๋ำแปง ใค่ถามท่านเต๊อะครับว่า ในพื้นที่ของท่านเนี่ยเฮาดูแลป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจะใดพ่องครับ
ครับ สำหรับเทศบาลตำบลสันกำแพงนะครับเรามีแผนงานโครงการโรค สัตว์ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดพิษสุนัขบ้า
ครับ
ครับเราจะมีบรรจุไว้ในแผนพัฒนาทุกปี ครับทุกปี แผนพัฒนาของเราจะ มีการ นโยบายว่าเราจะต้อง รู้จำนวนสุนัข
ครับ
เราจะมีการสำรวจจำนวนสุนัขว่าในพื้นที่ของเรามีจำนวนสุนัขประมาณเท่าไหร่
กู้ปีกู้ปีเลยนะครับ
ทุกปีทุกปีครับแล้วเราก็จะแจ้งให้ผู้เลี้ยงสุนัขเนี่ยทราบว่าเรามีการทำวัคซีน
อ๋อ
กันพิษสุนัขบ้าไว้
ครับ
ครับนะครับ เสร็จแล้ว เรียก เชิญผู้ที่เลี้ยงสุนัขที่สนใจนะครับก็มาอบรมกันให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุนัข ครับการทำวัคซีนสุนัข แล้วก็เมื่อเรา สำรวจจำนวนสุนัขโดยอาศัยทางด้านปกครองนะครับทางด้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่จะด้วยช่วยสำรวจมาว่าแต่ละบ้านจะมีผู้เลี้ยงสุนัขจำนวนเท่าใด
ครับ
นะครับก็ในเขตพื้นที่ก็มีประมาณ 3,000 ตัวนะครับ
โอ้
ดังนั้นเมื่อเราทราบจำนวนสุนัขแล้วเราก็สามารถ จัดหาวัคซีนมาให้บริการอย่างทั่วถึงนะครับเราอบรมโดยเราได้รับความร่วมมือจากทาง
ครับ
อาศัยทางอาสาผู้สัตว์ ตามหมู่บ้านครับเป็นผู้อันนี้จะมีผ่านการอบรมการทำสุนัขวัคซีนมาแล้วจากทางท่านปศุสัตว์ให้ความรู้เรื่องการทำสุนัขวัคซีน
ครับ ครับ
ครับทำวัคซีนสุนัขครับ อันนี้ก็ ถือว่า เราสามารถควบคุมได้
ครับ
คือบอกว่ามีโรคพิษสุนัขบ้าในเขตเทศบาลของเรา
โอ้ครับถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของทางท้องถิ่นเลยเนาะ
ครับ บทหน้าที่
ที่จะต้องดูแลเรื่องนี้จัดหาวัคซีนมาฉีดให้ฟรีแล้วมั้งก็ครับ โอ้แต่ก่อนเนี่ยครับได้ยินว่าอย่างสตงบอกว่าอันวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของทางท้องถิ่นแต่ประเดี๋ยวนี้เปิ้นฮื้อซื้อได้แล้วกะ
คือซื้อได้แล้วเพราะว่า
เออ
มันมีช่วงหนึ่งที่ระบาดแต่ไม่ใช่ในพื้นที่เรา
ครับ
ในพื้นที่อื่นนะแต่พอมีปุ๊บเนี่ย เปลี่ยนเป็นว่าเปลี่ยนนโยบายว่า สามารถ จัดซื้อจัดหาวัคซีนมา
ครับ
บริการให้
เออ
ประชาชนได้ครับ
ครับถ้าในความคิดของภาคประชาชนนะท่าน ผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นนั่นนะเพราะท้องถิ่นนะก็ต้องดูแลชีวิตความเป็นอยู่รอบด้านในคนในท้องถิ่นเนาะ
นะครับ ครับ
ถ้าบ่ฮื้อเปิ้นซื้อแล้วอย่าฮื้อขายซื้อนะ <laughs> จะว่าไปแล้วเนาะ
ตอนนี้ถ้าสตง.เปิ้นโทรมาเราก็จะเป็นต้องหยุดไว้ช่วงหนึ่ง
อ๋อแต่ประเดี๋ยวนี้ดูแลได้100%แล้วเนาะท่านนายกเนาะโอ้นะครับแล้วในพื้นที่เฮาเนี่ยนะครับมีหมาจรจัดมามีเจ้าของไม่มีพ้องกับนายก
อันนี้ถ้าหมาตามวัดตามหมาจรจัดอะไรนี่เราจะมี
อ๋อ
เจ้าที่ของเรานะฮะ
ครับ
ไปดูแลแล้วก็จัดการ
ครับ โอ
ทำวัคซีนให้ครับผม
ครับหมาตี้มีเจ้าของนะ อู้ซื่อๆ ว่าเฮายังแควนกว่าหมาตี้บ่มีเจ้าของนะ
ครับ
ตี้อยู่ต๋ามกาด อยู่ต๋ามวัดนี่ ตุ๊เจ้าจะเป๋นเจ้าของ บ่ฮู้หมาในวัดอะ
ครับ
<laughs> บางคนเอาไปป่อยนะก็มีนะครับ
ถ้าในวัดนี่เราจะใช้อาสาปศุสัตว์ของเรา เจ้าที่ของเราเข้าไปจัดการทำวัคซีนให้ครับ
ใช่ครับ ปี้น้องจาวบ้านในพื้นที่ของเฮาเนี่ย เปิ้นตระหนักขนาดไหน แล้วเปิ้นหื้อความร่วมมือกับตางท้องถิ่นอย่างใดครับ
ให้ความร่วมมือมากครับ เป็นอย่างดีครับ เพราะเราให้บริการฟรี
ครับ
ให้บริการฟรี พอเราประกาศไปประชาสัมพันธ์ไปนี่เขาจะนำสุนัขมา จะขึ้นเส้นมาเลย แล้วก็นำสุนัขมา
ครับ
มาฉีดครับผม
เป๋นอย่างอั้นเลยนะครับเนาะ ครับ แสดงว่ากู้ตี้แล้วมันก็ครับ ในท้องถิ่นตางสันก๋ำแปงเนี่ย กู้ตี้เปิ้นก็หื้อความร่วมมือเปิ้นเป๋นอย่างดี จ๋นได้ฮับรางวัล 10 ตี้นี้เลยเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของวัคซีนนั่นก็เป๋นก๋านป้องกั๋นเนาะ อันนี้เป๋นสิ่งสำคัญแต๊ๆ นะครับ ก็ยังดีตี้ว่าเฮามีบทบาทของท้องถิ่นตี้เปิ้นดูแลในเรื่องนี้ แล้วเรื่องของก๋านนั้นทำหมันตึงหมาตึงแมวนี่แหละครับ ครับ ตางท้องถิ่นเฮาได้ลวดทำไปตวยกั๋นก่อครับท่านนายก
เราจะถามไปทางผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ผู้เลี้ยงสุนัขนะครับว่ามีความต้องการจะทำหมันสัตว์มา
ครับ อ๋อ
ครับ พอมีความต้องการมาก มีจำนวนเท่าใดนะ เราก็จะประสานกับทางปศุสัตว์อำเภอนะครับ
ครับ
ปศุสัตว์อำเภอก็จะไปประสานกับทางมูลนิธินะครับ ต่างๆ มา แล้วก็อันนี้ทางเทศบาลเราไม่มีสัตวแพทย์ที่จะมาทำอะไรที่นี่นะฮะ
ครับ
ทำหมัน เราก็ต้องประสานไปทางปศุสัตว์
อ๋อ
ปศุสัตว์ก็รับเรื่องไปแล้วก็นัดหมายถ้าจะมาดำเนินการ
อ๋อ
ก็จะทำหมันสุนัขให้ครับ
ครับ อ๋อ เข้าใจ๋แล้วครับท่าน คือวัคซีนเนี่ยฉีดกู้ตั๋วได้ แต่ก๋านทำหมันเนี่ย เจ้าของเปิ้นบางทีเปิ้นบ่ใจ้จะอยากทำหมันหมาแมวเปิ้นเนาะ มันแล้วแต่ว่าบางตั๋วเต้าอั้น อ๋อ จะเป๋นอย่างอี้ ครับ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าไปทำคนเดียวเนี่ยก็จัดแปงเหมือนกั๋นเนอะนะครับ แต่ถ้าเปิ้นบริการหื้อก็จะดีแหมหน้อย มาเถิงต้านฮักษาราชการแตนปศุสัตว์อำเภอสันก๋ำแปงพ่อง บ่าเดี่ยวนี้ โอ้ เปิ้นก็ได้ทำมาดิบมาดีตี้ผ่านมาเนี่ยเนาะ ต่อไปตังหน้าเหรอครับ เฮาจะเยียะจาใดหื้อมันยั่งยืน เพื่อยังคงเป๋นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ตี้เปิ้นยกย่องเฮาขนาดเนี่ยครับ เฮาจะเยียะอย่างใดดีหา
ในส่วนของกรมปศุสัตว์นะครับ
ครับ
โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะครับเนาะ ก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมจำนวนประชากรสัตว์นะครับ ครับ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ตรวจสอบภูมิคุ้มกัน ในสุนัขและแมวนะครับ ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วว่าการทำวัคซีนไปเนี้ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน สัตว์มีภูมิคุ้มกันขึ้นก่อนะครับ ทั้งนั้นแล้วก็จะเดินดำเนินการทบทวนผู้ความรู้แล้วก็สร้างอาสาปศุสัตว์ที่เกี่ยวดำเนินการเกี่ยวกับพิษสุนัขบ้านะครับ โดยการร่วมกับทางเทศบาลนะครับ จัดอบรมอาสาปศุสัตว์ในงานป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ซึ่งจะทำงานเกี่ยวกับการเฝ้าระวังการเก็บตัวอย่างนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ และการสำรวจสัตว์
ครับ
เพื่อรายงานให้กับทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอและรายงานต่อไปที่จังหวัดแล้วก็กรมปศุสัตว์ต่อไปนะครับ เพื่อให้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยหายไปหมดไปนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการรณรงค์เพื่อความรู้นะครับ โดยการจัดโครงการพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า
ครับ
นะครับ โครงการว่าโครงการพิษสุนัขบ้าโลกนะครับ ร่วมกันทั้งประเทศ
ครับ
เพื่อให้โรคพิษสุนัขบ้ามันหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนครับ
โอ้ครับเรื่องนี้มันบ่ใจ้ก้าอำเภอสันกำแพงเนาะมันทำทั่วทั้งประเทศ
ครับ
แต่บ้านเฮาเนี่ยด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันดีนะครับเฮาถึงได้รับยกย่องชื่นชมว่าเป็นพื้นที่ปลอดโรคระดับอำเภอแห่งแรกของประเทศถ้าพูดถึงในพื้นที่ของท้องถิ่นก็จะเป็นพื้นที่ปลอดโรคในระดับท้องถิ่นต่างๆเนาะแล้วก็จะขยายผลไปสู่ระดับเขตระดับประเทศกันต่อๆไปอันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจกันเนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนี่ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องมั้ยก็ครับ เพราะว่าการที่จะรักษาชื่อรักษาเสียงไว้นี่เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนอะ <laughs> นะครับบะเฮินถ้าเกิดว่ามีหมาว้อมาตัวหนึ่งเนาะยุ่งเลยนะครับเนาะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันต่อไปจะขอความร่วมมืออย่างกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สันกำแพงต่อไปพ่องครับ
ครับในส่วนของในนามของกรมปศุสัตว์นะครับเนาะ
ครับ
อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับคือทางผู้ที่เลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะหมาแมวนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆนะครับ เพราะว่าโรคนี้มันสามารถติดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับ
เช่นเนี่ยครับหมาแมวแล้วมีอย่าง
หมาแมว
งัวควาย
กระรอกกระแตได้ครับเป็นหมดครับ มนุษย์คนก็เป็นได้ครับ
อ๋อ
นะครับ เพื่อความสำคัญต่อการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ
ครับ
คือความสำคัญเกี่ยวกับการฮักเอาใจใส่ดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับไม่ใช่ว่าพอมาเลี้ยงแล้วพอหมดความน่าฮักเอาไปปล่อยไปละไปขว้าง ซึ่งมันจะก่อให้เกิดปัญหาโรคพิษสุนัขบ้านะครับ
ครับ
การควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะในสัตว์ที่มีคนเลี้ยงดูเนี่ยมันบ่ยาก
ครับ
แต่ในสัตว์จรจัดนะครับเขาจะหาตัวแล้วก็หาคนที่จะไปดูแลนะยากนะครับ ถ้า ประชาชนทั่วไปหรือพี่น้องทั่วไปเนี่ย ปล่อยปละละเลยหรือปล่อยสุนัขที่เพ่นพ่าน กลายเป็นสุนัขจรจัดแมวจรจัดเนี่ย ปัญหานี้มันก็จะยากที่จะควบคุม ครับผม
อ๋อ แต่ครับ จะไปยับมันก็บ่ได้ มันสวกแหมนี่นะครับเนาะ มันขี้กั๋วแหมนะครับ โอ้ โรคภัยนี่นักแต๊ๆ เนาะ ในคนก็มี ในหมา ในแมว ในสัตว์กู้ชนิดนะครับ เฮาก็จ้วยๆ กั๋นแก้ไขไปทีละโรค ทีละโรคกั๋นแล้วกั๋นนะครับเนาะ โดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้านะครับ เฮาก็ต้องจ้วยกั๋น นี่ก็เป๋นนึ่งพื้นที่นะครับ ซึ่งถือเป๋นแห่งแรกของประเทศไทย ตี้เปิ้นเป๋นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าระดับอำเภอนะครับ ก็ยกย่องชื่นชมเน่อ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยเนาะ ตี้ได้มาอู้มาจ๋ากั๋นนะครับ เผื่อว่าจะได้เป๋นตั๋วอย่างหื้อกับพื้นที่อื่นๆ ตี้เปิ้นผ่อกอยรายก๋านของเฮาต๋อนนี้ ขอบคุณจ๊าดนักเลยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีโอกาสวันหน้าวันต๋าจะได้ไปแอ่วสันก๋ำแปงใหม่นะครับ ช่วงนี้ปิ๊กไปตี้รายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือตี้ห้องส่งนะครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ